เอาโยกด้วยค่ะมือจับเอวเลย อ่า เก่งมากเลยค่ะ ฉันอยากเป็นหมอรักษาคนไข้ ฉันอยากถือไม้ ร้องเพลงให้ฟัง แล้วเธอละจ๊ะ คิดไว้แล้วหรือยัง ตอบมาดังๆอยากเป็นอะไร อ้าวโยกฉันอยากเป็นหมอรักษาคนไข้ ฉันอยากถือไม้ ร้องเพลงให้ฟัง แล้วเธอละจ๊ะ คิดไว้แล้วหรือยัง ตอบมาดังๆอยากเป็นอะไร เด็กๆอยากเป็นอะไรคะ คุณหมอ
อยากเป็นตำรวจ
ค่ะอยากเป็นตำรวจ
อยากเป็นพยาบาล
อ่าโอเคขอบคุณค่ะตบมือใจหน่อย ตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงไหมคะ ตรงไหมครับ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจกันฉันได้พบเธอโอลันลาลันลาลันลาโอลันลาลันลาลันลาสวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเด็กๆ
สวัสดีครับคุณ
อ่าสวัสดีค่ะวันนี้อากาศสดใสไหมคะแดดออกไหมลูกแดดออกอากาศสดใสเลยสัปดาห์นี้หนูเรียนหน่วยเรื่องอะไรแล้วนะคะ อาชีพในฝันเด็กๆฝันอยากเป็นอาชีพอะไรกันบ้าง โอ้อยากเป็นตำรวจชาวนา ค่ะอ่ะและเด็กๆรู้จักอาชีพอะไรบ้างคะ
ตำรวจ
โอ้รู้จักตำรวจด้วยรู้จักอะไรอีกบ้าง ทหารอะไรอีกคะ ชาวนาอะไรอีกคะ คุณหมออะไรอีกลูก เอาพยาบาลเอาวันนี้คุณครูมีอาชีพต่างๆมาให้เด็กๆดูนะคะเด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ เอาพร้อมแล้วอาชีพแรกอาชีพอะไรนะ
คุณครู
คุณครูคุณครูภาษาอังกฤษว่า teacher
Teacher
อ่าแปลว่าคุณครู อ่าคุณครูต่อไปอาชีพอะไรนะ อาชีพอะไรนะ ใครคะ
พ่อครัว
พ่อครัวภาษาอังกฤษว่าเชฟ
เชฟ
เชฟแปลว่าพ่อครัว ต่อไป แน่อาชีพอะไรคะ
ตำรวจ
ตำรวจตำรวจภาษาอังกฤษว่า police
Police
แปลว่าตำรวจเท่ไหมคะตำรวจ เท่มากเลย ต่อไป อาชีพอะไรคะ
คุณหมอ
คุณหมอหรือใครใครผู้หญิงที่อยู่โรงพยาบาลเขาคือใครคะ
พยาบาล
พยาบาลพยาบาล nurse nurse พยาบาล ต่อไป ใครคะ
คุณหมอ
คุณหมอภาษาอังกฤษว่า doctor
Doctor
doctor คุณหมอคุณหมอคู่กับพยาบาลใช่ไหมคะ ใช่แล้วต่อไปใครคะ ทหารภาษาอังกฤษว่า soldier
Doctor
อ่าทหารเท่ไหมคะทหารเท่ ต่อไป อาชีพอะไรคะ
ชาวนา
ชาวนาภาษาอังกฤษว่า farmer
Farmer
farmer เอาละค่ะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะถามเด็กๆว่า อาชีพแต่อาชีพที่คุณครูบอกไปนี้ทำงานที่ไหนและมีหน้าที่อย่างไรเด็กๆรู้ไหมคะ อ่ะลองดูลองดูอาชีพแรกนี่คือใครคะ
คุณหมอ
คุณหมอทำงานที่ไหนคะเด
ที่โรงพยาบาล
็กๆโรงพยาบาลคุณหมอมีหน้าที่ทำอะไรคะ
ฉีดยา
ฉีดยาดูแลรักษาคนป่วยใช่ไหมคะไหนใครอยากเป็นคุณหมอบ้างยกมือขึ้น โอ้เต็มเลยต่อไป ใครคะ
พยาบาล
พยาบาลทำงานที่ไหนคะ
โรงพยาบาล
ที่โรงพยาบาลทำงานที่เดียวกับคุณหมอไหม พยาบาลมีหน้าที่อะไรคะเด็กๆ มีหน้าที่อะไรคะดูแลคนป่วยใช่ไหมลูกดูแลคนป่วยอาชีพต่อไปใครคะ ทหารทหารทำงานที่ไหน ที่ไหน ที่ไหนคะอ๋อเด็กๆไม่รู้เดี๋ยวครูบอกทหารจะอยู่ในค่ายทหารนะคะอ่าทหารมีอาวุธอะไรด้วย
ปืน
ทหารมีหน้าที่อะไรคะ
สี่
รักษาปกป้องประเทศใช่ไหมคะ ไหนใครอยากเป็นทหารบ้าง โอ้เยอะแยะเลยต่อไปอาชีพอะไรคะ
ชาวนา
ชาวนาชาวนาทำงานที่ไหน
ที่นา
ที่ในนาใช่ไหมคะชาวนาปลูกอะไรให้เรากิน
ปลูกข้าว
ปลูกข้าวข้าวมีประโยชน์ไหมคะ
มี
ฉะนั้นเราต้องกินข้าวให้หมดไหม กินให้หมด ต่อไปอาชีพอะไรคะ
คุณครู
คุณครูคุณครูทำงานที่ไหนคะ
ที่โรงเรียน
คุณครูทำงานที่โรงเรียนคุณครูมีหน้าที่ทำยังไง
เรียนหนังสือ
สอนหนังสือให้กับใคร
เด็ก
อ่าให้กับเด็กนักเรียนไหนใครอยากเป็นคุณครูบ้างโอ้ เยอะแยะเลย ต่อไปอาชีพอะไรคะเด
พ่อครัว
็กๆพ่อครัวหรือเชฟใช่ไหมคะเชฟมีหน้าที่ยังไงคะ
ทำอาหาร
ทำอาหารทำอาหารให้เรากินใช่ไหมคะเชฟเชฟอยู่ที่ไหนเชฟอยู่ที่ไหน
ที่โรงอาหาร
อยู่ที่โรงอาหารอยู่ในครัวใช่ไหมคะ ต่อไปอาชีพสุดท้ายอาชีพอะไรคะ
ตำรวจ
ตำรวจตำรวจทำงานที่ไหน
ที่โรงพัก
ที่โรงพักตำรวจมีหน้าที่ยังไง
ที่โรง
จับโจรผู้ร้ายใช่ไหมคะใครอยากเป็นตำรวจบ้างโอ้ เยอะแยะเลย โอเคค่ะเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆตบมือตัวเองหน่อย โอ้มีอาชีพต่างๆมาให้เด็กๆดูแล้วหัวข้อตรงกลางนี้บอกว่าหนูอยากเป็น
หนูอยากเป็น
อ่าหนูอยากเป็นอะไรมาดูกันค่ะว่ามีอาชีพอะไรบ้างนี่คือใครคะ
คุณครู
คุณครูนี่คือใครคะ
นักบอล
นักฟุตบอลนี่คือใครคะ
ชาวนา
ชาวนานี่คือใครคะ
พ่อครัว
เชฟหรือพ่อครัวนี่คือใครคะ
ตำรวจ
คุณตำรวจนี่คือใครคะ นักดนตรี นี่คือใครคะ
นักบิน
นักบินนี่คือใครคะ
โรงพยาบาล
พยาบาลนี่คือใครคะ
ทหาร
ทหารนี่คือใครคะ พ่อค้าหรือแม่ค้านี่คือใครคะ
คุณหมอ
คุณหมอนี่คือใครคะ
นักดับเพลิง
นักดับเพลิง เอาละค่ะต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆออกมาเลือกอาชีพที่หนูอยากเป็น นะคะอาชีพที่หนูอยากเป็นคนละหนึ่งอาชีพตอนนี้เด็กๆมีอะไรอยู่ในมือแล้วคะ เป็นรูปเด็กผู้หญิงถ้าผู้หญิงก็คือได้รูปเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็คือได้รูปเด็กผู้ชายใช่ไหมลูกเอาละค่ะคุณครูจะให้น้องเลือกทีละคนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้น้องออกมาทีละคน น้องเอมเอาอันนี้ออกมาด้วยลูก อ่าน้องเอมอยากเป็นอาชีพอะไรคะใส่ลงไปในแก้วเลยใส่ลงไปเลยค่ะ แต่อ่าน้องเอมอยากเป็นอะไรคะเด็กๆคุณหมอเอาต่อไปพี่กังฟูพี่กังฟูพี่กังฟูออกมา คุณครูให้พี่กังฟูเลือกพี่กังฟูจะเอาอาชีพอะไร อ่า พี่กังฟูเอาไหนคะเลือกเลย ใส่เลยครับ พี่กังฟูอยากเป็นอะไรลูก เป็นตำรวจเอาต่อไปน้องพลอยค่ะน้องพลอย อ่ะน้องพลอย เอาน้องพลอยใส่เลยค่ะน้องพลอยอยากเป็น แม่ครัวหรือเป็นเชฟนะคะ นี่คือตัวอย่างและเดี๋ยวคุณครูจะให้น้องเล่นนะคะ กิจกรรมต่อไปคุณครูจะให้น้องระบายสีหมวกอาชีพต่างๆนะคะ เด็กๆอยากเป็นอะไรเดี๋ยวคุณครูจะหยิบให้นะคะ แล้วระบายให้สวยโอเคค่ะโอเคเลยค่ะค่ะ หนูชื่อ ดังๆค่ะลูก น้องราดีวันนี้น้องราดีทำอะไรคะ ระบายสีอะไรคะหมวกอะไรลูก หมวกอะไรคะ หมวกพยาบาลน้องอยากเป็นอะไรคะ โอ้พยาบาลสวยไหมคะ ค่ะขอบคุณค่ะ ชื่อน้องอะไรคะ อ๋อน้องต๊อบครับน้องต๊อบระบายสีภาพอะไรครับวันนี้ระบายสีหมวกอะไรครับ โอ้น้องต๊อบอยากเป็นอะไรครับ น้องต๊อบอยากเป็นตำรวจเท่ไหมครับไหนทำมือตำรวจให้ดูหน่อย ข้างนี้ข้างนี้ ตำรวจต๊อบครับ สวัสดีครับ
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 เด็กชายอะไรอะลูก
เด็กชายพีรพงศ์บุญจักร
ชื่อเล่นว่า
น้องกังฟู
น้องกังฟูอยู่ห้องคุณครูอะไรลูก
คุณครูกบ
คุณครูกับโรงเรียน โรงเรียนเทศบาลอะไรลูก
โรงเรียน
เทศ
เทศบาลวัดศาลามีไซ
อ๋อโรงเรียนเทศบาลวัชรามีชัย วันนี้น้องเรียนเรื่องอาชีพอาชีพในฝันของน้องอยากเป็นอะไรอะลูก
คุณหมอ
อุ้ยอยากเป็นคุณหมอเลยเหรอ วันนี้คุณครูให้น้องระบายสี หมวกคุณหมอสีอะไรอะครับ
สีเขียว
อ๋อสีเขียว โอเค ได้นะ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายชามิน
วันนี้น้องเรียนเรื่อง
อาชีพในฝัน
น้องอยากเป็น
ตำรวจ
น้องระบายสีหมวกสี
น้ำตาล
หมวกของน้องสี
สี น้ำตาล
ขอบ
คุณครับ